เฮ้ยเห็นไหม
อุ้ยลากเลยเหรอพี่หนุ่ยเพิ่งไป พี่หนุ่ยเพิ่งไปพี่หนุ่ยเพิ่งไป
กาดแม่งตี
อุ้ยสงสารนะ
มันตี ไม่แล้วไม่มีใครช่วยเขาเลยเหรอ
อุ้ยสงสารนะ
เขาเลยเหรอ
อุ้ย พี่มันอุ้ยมันติดจนร่วงอ่ะ
อุ้ยเขาน่าสงสารนะพี่หนู
พี่หนูน้ำตาจะไหลอ่ะ
ไม่แล้วมึงเป็นกาดอ่ะมึงจะทำอะไร
พี่หนูอย่าเพิ่งไปไม่เอา
ไม่มึงเป็นกาดมึงทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอ
ธรรมดาอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ยพี่ดูมันตีต่อตี
พี่หนู นิวสงสารมันอ่ะ
โอ้
ไม่มึงเป็นกาดมึงจะทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอ ไม่มึงเป็นกาดมึงจะทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอเฮีย
อุ้ยพี่มันอุ้ยมันสลบ อุ้ยไอ้เฮียสลบไป
อุ้ยมันสลบเลยนะ
ปิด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 
โอ้ยพี่หนูสงสารเขาอ่ะพี่หนู
พี่หนูอย่าเพิ่งไป
อุ้ยหนู
นิวสงสารเขาอ่ะ
แล้วทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะ มันเป็นการมันมี
ไม่พี่เจี๊ยบอ่ะ
ไม่เอาพี่หนู
ไม่พี่หนูเอาเขาขึ้นรถเราได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปส่งเขาได้ไหมอ่ะ
พี่หนูอย่าเพิ่ง
พี่เออมันสลบจริงๆอ่ะ
โอ้ยพี่หนูนิวสงสารมานะ
เฮ้ยมันโดนสลบเลยนะ
ป้านิวสงสารมา
พี่หนูอย่าเพิ่ง
พี่หนู
เหนือไม่มี
พี่หนูอย่าเพิ่ง
อุ้ยสงสาร
เฮีย พี่หนู